สวัสดีครับ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้แนะนำฟีเจอร์ใหม่ๆใน EMUI 10.1 ไปแล้ว ซึ่งสามารถกลับเข้าไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับ แต่ว่าเนี่ยผมได้ไปเจอฟีเจอร์อีกบางส่วนที่ผมไม่ได้เล่าไปคราวที่แล้ว คราวนี้ผมก็เลยจะมาเล่าให้ครบนะครับ ฟีเจอร์แรกที่เราจะพูดถึงคือเจ้า Sound Booster นะครับ ตัวนี้มันจะใช้ไมโครโฟนของมือถือเนี่ยเป็นตัวรับเสียงสิ่งแวดล้อม แล้วใช้หูฟังที่เป็นหูฟังบลูทูธของหัวเว่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว FreeBuds ตัว FlyPods หรือว่าตัว Freeless เนี่ย เป็นตัวฟังเราก็จะได้ยินเสียงชัดเจนขึ้นโดยการรับเสียงจากไมค์ของมือถือเลย อันนี้ก็สามารถไปประยุกต์ใช้อย่างเช่นเราก็แบบถ้าเราสามารถเอามือถือเนี่ยไปวางใกล้ๆคนพูด แล้วตัวเราอยู่ไกลๆได้ เราก็จะได้ยินเสียงที่เขาพูดชัดเจน ฟีเจอร์ถัดมาชื่อว่าการชาร์จอัจฉริยะนะครับ ตัวนี้เป็นฟีเจอร์ที่ช่วยในการถนอมแบต คือเวลาเรานอนหลับแล้วเราเสียบมือถือชาร์จค้างคืนแทนที่มือถือเนี่ยจะชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% ตั้งแต่ตอนเรานอนเนี่ย มันจะชาร์จไปถึงแค่จุดๆหนึ่งก่อน ซึ่งเป็นปริมาณแบตที่พอเหมาะพอดีที่สุด แล้วพอเราใกล้ๆตื่น ซึ่งตรงนี้มันจะเรียนรู้ด้วย AI อ่ะ มันจะชาร์จให้เต็มตอนที่เราตื่นพอดี มันก็จะเป็นการถนอมแบตที่ดีที่สุดนะครับ ฟีเจอร์ถัดมาชื่อว่าฟีเจอร์หาโทรศัพท์หรือ Find My Phone นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยมือถือที่มี GMS เราก็จะใช้แอป Find My Phone ของ Google ได้เลย แต่ว่าหัวเว่ยรุ่นใหม่ๆที่มันยังไม่มีเนี่ย หัวเว่ยก็เลยทำของตัวเองออกมา ก็จะเห็นว่าฟีเจอร์นี้การใช้งานเหมือนกันเลย ไม่ว่าจะบอกปริมาณแบตเตอรี่ สามารถหาตำแหน่งปัจจุบันได้ เล่นเสียงออกมาได้ ล็อกเครื่องก็ได้ หรือว่าลบข้อมูลเลยก็ได้ แล้วตัวนี้ยังมีฟีเจอร์หนึ่งก็คือเวลาแบตเตอรี่ใกล้หมดเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะยิงตำแหน่งล่าสุดให้อัตโนมัติ เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่า ก่อนที่แบตเตอรี่จะหมดเนี่ยโทรศัพท์มันได้อยู่ตรงไหน แล้วตัวนี้นี่สามารถใช้ได้ทั้งผ่านแอป Find My Phone ของหัวเว่ยเอง หรือว่าจะใช้งานผ่านเว็บไซต์ของหัวเว่ยก็ได้นะครับ ดังนั้นก็คือเรียกว่าทดแทนของ Google ได้เลย ฟีเจอร์สุดท้ายอยู่ในยอดคงเหลือดิจิตัลนะครับ คือตัวนี้ปกติมันจะเป็นตัวที่เอาไว้ดูแลสุขภาพในการใช้งานอยู่แล้ว พวกจำกัดการใช้งานของเราให้อยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสม แต่ถ้าเราไม่อยากจำกัดเราก็สามารถปิดได้ แล้วเราก็เปิดเฉพาะตัวนี้คือการแจ้งเตือนท่าทาง คือตัวนี้มันจะใช้เซ็นเซอร์ต่างๆในเครื่องในการตรวจวัดว่าตอนนี้เรากำลังใช้งานมือถืออยู่ท่าไหน แล้วถ้าเราใช้งานในท่าที่ไม่เหมาะสมเป็นเวลานานๆเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนของเราให้เราเปลี่ยนท่าทางในการใช้งานเพื่อให้แบบไม่เมื่อยแล้วว่ามีอาการแบบว่าปวดล้าเวลาเราใช้งานมือถือก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ และนี่ก็เป็นอีก 4 ฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน EMUI 10.1 ที่ผมไม่ได้เล่าจากคลิปที่แล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีครับ